แจมพี่มาตั้งแต่เมื่อวานนะ
ตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นอนนี่เหรอเมื่อวาน
ใช่นอนบนรถไฟค่ะแล้วจะรอพี่ดูพี่ฟิล์มอีกวันที่22มาจากกำแพงเพชร ค่ะ
22มีอะไรอ่ะ
ก็22มีพี่ฟิล์มไงคะ
อ๋อ
แล้วก็จะรอแจมวันที่28อีก
แล้วผมทำงานอะไรที่ไหน
เอ้า
งานตัวเอง
งานแจมมาวันที่28อ่ะ
กาแฟแล้วก็
ใช่ใช่ ของพี่ฟิล์มวันที่22อ่ะ อยู่ยาวเลย
เจอกัน28
เจอกัน22เจอพี่ฟิล์ม22หล่อมาก
พี่เรียนนี่
พี่ฟิล์มขอจับมือหน่อยลูก จับมือหน่อยครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก หน้าเหมือนแจมเลย
แจมรักนะครับจับมือหน่อยลูก
ครับ
คุณครับ พี่ฟิล์มคะ พี่ฟิล์มครับ น่ารัก
ไม่ชอบเหรอ
ฟิล์มไม่ชอบเหรอ
เหรอ
เขาถามว่าฟิล์มชอบไหม
ใส่ได้ใส่ได้
ใส่ได้ เขาบอกว่า Open the mat ไม่ฟังอีก ดื้ออีก ไม่ใช่พี่ฟิล์มอะดื้อ พี่ฟิล์มอะดื้อ พี่ฟิล์มอะดื้อ เขาบอกว่า Open the mat เอ้า
ภาษาอังกฤษ